แนะนำไอแพดให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ เล็กแนะนำเป็น iPad Gen 10 เครื่องนี้เหมาะกับทุกคนแน่นอนค่ะ และที่ ufriend iPad Gen 10 เริ่มดาวน์ที่ 4,900 บาท แถมดาวน์แล้วได้เครื่องเลยทันทีค่ะ
ที่บอกว่าเหมาะกับทุกคนคือ 1. เป็นรุ่นที่ใช้สายชาร์จ Type C ได้ ฉะนั้นใครที่ใช้มือถือ Android ก็สามารถชาร์จร่วมกันได้ค่ะ 2. เป็นรุ่นที่มีขนาดหน้าจอที่ 10.9 นิ้ว จอ Retina LCD มีแบตเตอรี่อึด และมีน้ำหนักเบาค่ะ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานตลอดวัน มาต่อข้อ 3 กันค่ะ เป็นรุ่นที่รองรับ iPad OS ใหม่ และคาดว่าจะอัปเกรดได้อีก 3-4 ปีเลย ซึ่งข้อดีของการอัพ OS ใหม่ได้คือทำให้รองรับโปรแกรมใหม่ๆ ที่จะเปิดตัวในทุกๆ ปี
ถ้าใครฟังคลิปนี้จบแล้ว อยากให้แนะนำสเปค iPad รุ่นไหน คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และเดี๋ยวเล็กมาตอบในคลิปหน้าค่ะ สาระน่ารู้กับเพื่อนที่รู้ใจ ufriend ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและเซฟคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ